ไปกันกี่คนเนี่ยทั้งหมด
สามสิบ
สามสิบคนสามสอง
คนเยอะจังเลย
เออลืมไปอ๋อ อันนี้มาเนี่ยแต่มันไม่มีความบลูทูธอยู่
ลงมาถ่ายรูปเลยเนี่ยรอบโอนมา
เปิดเปิด ชอบอ่ะมันไม่ได้หนาวเกินไปนะ
โอ้โห ไม่หนาวเกินไปเลย
กำลังดีอ่ะ
กำลังดีมากเลย
เนี่ยถ้าใส่เสื้ออย่างเงี้ยกำลังดี เสื้อขนเป็ดขนไก่
อุ้ยไม่น่าใส่โค้ทเลย ใส่โค้ทตัวเดียวเอง
โอ้เจอตัวเจอตัวนี้เข้าไปวิดีโอดับหมดอ่ะ จอดหมดอ่ะ เจอตัวนี้เข้าไป
เครื่องแห้งเลยอะ โคตรหนาวเลยว่ะ
มาสลัมเลยอ่ะ
หนาวไม่ไหวแล้ว หนาว
ควันออกปากเลย
ตอนนี้อากาศก็ ลบห้าใช่ป่าวะ
ใช่
เท่าไหร่ น่า
น่าจะประมาณสิบ
ลบสิบเหรอ
เฮ้ยบ้า
ตรงนี้คือเป็นหุ่นกันดั้มยักษ์นะฮะ มันอันนี้เป็นช่วงที่เรา มันแปลงร่างพอดีเลยนะ
จะถ่ายรูปมาแล้วไหมนี่ตรงนี้ ตรงนี้มิว
เข้าวัดกัน
คนคือเยอะมากเลยหน้าหุ่นกันดั้มอะคือมารอดูที่เขาที่กันดั้มมันแปลงร่างกันอะ สวยมากอะเอาจริงสวยแบบโอ้โหแบบทั้งสวยทั้งเท่แล้วคือตัวมันใหญ่มากๆเลยอะ
อันนี้ไม่ขยับ เธอขยับไฟมาแล้ว
ไม่ป้าเมื่อกี้มันเปลี่ยนหน้า มันเปลี่ยนหน้า
นี่ตัวใหม่
ใช่ ไม่นี่ตัวเก่าตอนแรกมันเอาหน้ากากปิดแล้วนี่ก็เปิดอีกรอบนึง
เหรอ
แล้วก็ตรงเขา จุ้ย แล้วตรงเขาอ่ะก็จะกางออกตอนแรกมันหุบตอนแรกมันเก็บเขาไปแล้ว
อ๋อเหรอ จะบอกว่ามันอ้วน
เซลฟี่
อันนี้คือเดินไปซื้อพวกรองเท้าอะไรเงี้ยที่แบบของขายเยอะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตรูปให้นะจ๊ะ
ต่อ ทอด นะครับ บอกเลยคืนนี้พรุ่งนี้เช้าท่านไหนไม่สระหัวลงมานะรับรองเดินผ่านรู้แน่นอนเลยนะ กินหมูกินย่างมาเต็มเลย
ไม่เสื้อตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วนะ
เออ นะครับ
ฉีดน้ำหอมเอา
ไทยและก็คนจีนออกมาแล้วเข้าไปเซเว่น
เย็น
โปโลก็ได้ เลือกกินเองก็ได้ ได้
นี่จะเอาอะไรเร็วๆมาม่าไปหาไอ้ที่ตัวเองอยากได้ก่อนเลยลูกมา ไม่ไม่ไปไอ้นั่นก่อน
เคยกินอร่อยใช้ได้ดิเป็นเหมือนรสชาติโยเกิร์ตเลย
อยากกินติมอ่ะ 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 อืมถั่วนัตโต้ ไม่ใช่ของหนูของพี่ปามี่
จริงนะที่หยิบไปเนี่ยกินไม่หมด <laughs> ที่หยิบไปเพราะอยากอยากได้ไงอยากกินด้วยแต่ก็กินไม่หมดอยู่ดี
อะไรวะ คืออะไรวะ
มากอะคือพลาดมากอะตอนนั้นอะไม่ได้หยิบมาม่ามาโอ้โหแบบ ทำไมฉันโง่อะไรอย่างนี้
เฮ้ยมาม่า ไม่ดีกระโด
ขนมมันเนี้ยอยากแนะนำมากคือมันอร่อยมากๆที่ไทยมันก็มีขายแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าที่ไทยขายเท่าไหร่แต่ที่อันเนี้ย ที่ญี่ปุ่นขายประมาณยี่สิบสิบห้าบาทเท่าที่จำได้อะนะ
เอาเธอขยับเข้าไปเลยเดี๋ยวก็ถึง ขยับเข้าไปนิดเดียว ปวดขาไม่ไหวแล้ว
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบขาดอีกสอง สอง
ห้องอย่างสวยน้องๆ อันนี้ที่ชงชา อุ้ยเปิดไม่ได้ไม่เปิดแล้ว
นะ
No จะว่านะ เปิดยังไงวะ
นะ
อ๋อนี่ไง
ยังล็อกเนี่ย มาล็อกมาแรกไปซะหน่อย
พี่ก้อยนอนนี่เหรอ ลงมอง แปลงเป็น ตื้อ
อันนี้อะไรลูก อันนี้ห้อง
อะไรอู้
อันเนี้ยอันนี้ชักโครก อันนี้อาบน้ำโอ้เจ๋งว่ะเฮ้ยไอ้พื้นอย่างนี้มันก็เฟี้ยวดีนะเขาอะ
อันนี้คือที่นอนนะจ๊ะ
ทำไมป้าไม่เห็นไม่เห็นเรามีไอ้นี่เลยไอ้พวกแปรงสีฟันยาสีฟันนะลูกมีไหม
ในห้องน้ำ
เอานะ
เออจะบอกอีกอย่างหนึ่งไอ้ช็อกโกแลตเนี่ยถุงขาวอะคือมันกรอบแล้วมันอร่อยมากๆแบบ ทำไมไม่ซื้อมาเยอะๆวะฮะทำไมทำไมฉันโง่ทำไมถึงฉันโง่อะไรอย่างนี้ฮะทำไมฉันไม่ซื้อมาเยอะๆอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือไปซื้อมาจากร้านที่เราไปกินข้าวกันมาคือสองตัวมันถูกมากห้าร้อยเยนไงคือแล้วคือมันนุ่มนิ่มมากแม่ชอบมากรักน่ารักมากๆเลย นี่คือกาชาปองที่เราไปกดมาจากที่เรา อ่าที่เราขึ้นรูปให้ก็คือตอนที่เราไป ซื้อพวกรองเท้าร้านรองเท้าอะไรนะร้านเสื้อผ้าเยอะๆ อันนี้ก็ได้อีตัวอะไรมาก็ไม่รู้จากในเรื่องโปเกมอน อีเมลที่มันอยู่กับอีสองตัวนั้นอะชื่ออะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะจ๊ะใครรู้ชื่อก็ เมนไม่ได้เลยโอเค you know ก็จะเป็นพุดดิ้งที่เราซื้อมา ซึ่งเรากินเข้าไปรสชาติก็เออ ก็อร่อยดีนะ อุ้ยแม่ง คือ รสชาติมันยังไงอ่ะ มันก็ หวานเออ มันก็ต้องหวานอยู่ดีปะวะ แล้วแบบรสชาติมัน ออกคาวๆนิดนึงอ่ะ แล้วกินแบบนิดเดียวอะก็คือที่เหลือก็
นี่ อยู่ในกระเป๋าเลย
นั่นแหละ บ๊ายบายจ้า
ลองหา
ที่เหลือคือเล่นจ้ะ โอเค ไม่ อืม ไม่ดราม่ากันนะ คือต้องเข้าใจว่ามันคาวมากแม่
เจอยัง
ที่นี่ก็จะเป็นศาลเจ้า ที่จะมีคนมาถ่ายรูปกับโคมไฟยักษ์จ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันก่อน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.